ครับนี่คือภารกิจหนึ่งที่ลุงเกษตรทำตอนนี้อยู่ที่สวนเกษตรพันไม้ครับอยู่ในซอยท่าอิฐ32หมู่ที่8ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่คือเกษตรท่องเที่ยวและการเรียนรู้ลุงเกษตรอยู่ตรงนี้นะครับ กับภารกิจของลุงเกษตรก็คือวันนี้ทำการตัดกิ่ง พันธุ์นะครับฝรั่งไส้แดง หงซินนะครับขอย้ำว่าเป็นสายพันธุ์แท้นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ฮะเห็นว่าจะมีรากเยอะเลยนะครับเนี่ยทุกกิ่งที่เราตัดมาจะต้องมีรากเยอะแล้วนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะต้องตัดมาแล้วก็ คัดตัดแต่งกิ่งฮะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งริดใบอะไรออกเพื่อลดการคายน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปชำนะครับไปชำ โดยการชำของเราจะชำใส่ขุยมะพร้าวครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีเรื่องของไส้เดือนฝอยแน่นอนครับ นะฮะกิ่งสวยๆครับวันนี้นะครับ รับประกันในความดกของพันธุ์นี้จริงๆครับนี่ด้านหลังนี่นะครับที่เห็นนี่นะครับ ก็คือว่าปลูกลงดินไว้นะครับขอบอกว่าเนี่ยดกมากเลยดกจนกิ่งหักเลยนะครับพันธุ์นี้นอกจากจะปลูกลงดินดกแล้วนะครับใส่กระถางก็ดกด้วยนะครับ รสชาติดีอร่อยนะครับออกผลทั้งปีหลังปลูกประมาณ 2-4 เดือนเนี่ยติดดอกออกผลเลยนะครับท่านไว้ลูกได้เลย ให้ผลผลิตเร็วและออกผลทั้งปีนะครับท่านที่อยู่หมู่บ้านจัดสรรคอนโดปลูกใส่กระถางก็ได้ดีนะครับ วันนี้กิ่งพันธุ์สวยๆนะครับกิ่งพันธุ์สวยๆปลูกใส่กระถางทำใส่กระถางไว้ให้เรียบร้อยแล้วรากออกก้นกระถางแล้ว ลุงเกษตรนะครับพร้อมที่จะจัดส่งให้กับท่านนะครับในราคาพิเศษจริงๆต้นละ200 บาทเท่านั้นนะครับ พิเศษไปกว่านั้นนะครับลุงเกษตรก็ขาย3ต้น500 บาท และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ10ต้นขึ้นไปนะครับ เหลือต้นละ150 บาท โอนก่อนฟรีค่าจัดส่งครับ รับประกันทุกต้นนะครับเปิดแกะกล่องออกมานะครับตายหรือเสียหายจนไม่สามารถปลูกได้ลุงเกษตรก็เคลมให้ใหม่ฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการกิ่งพันธุ์ก็โทรทักมาได้เลยนะครับวันนี้ 0928647963 หรือมาชมได้ที่สวนเกษตรพันไม้ครับ เราตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับที่นี่เป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรและเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ฝากนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ ต้นพันธุ์แท้นะครับขอย้ำเป็นพันธุ์แท้นะครับตอนจากต้นที่เห็นลูกแล้วนะครับนะฮะที่เห็นผลผลิตแล้วนะครับน้ำหนักดีผลโตลูกใหญ่ดกนะครับแล้วก็สำคัญพันธุ์นี้นะครับหวานนำนะครับกรอบนานหวานนำตามสโลแกนนี่เลยปลูกแล้วไม่ผิดหวังจริงๆนะครับตรงนี้กับฝรั่งไส้แดงหงซินนะครับของแท้จากลุงเกษตรนะครับ เชิญเลยนะครับตัดสินใจได้เลยนะครับลุงเกษตรก็ยินดีรับใช้นะครับ เชิญเลยครับ